นาชิ
เออทำเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิด Lucky Block กับซูชิเอานี้ก็เป็นเพื่อนใหม่นะครับ โอเค อย่ามาเปิดกันเลยนะครับ มันก็จะเป็น mod ใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็น Lucky Block ใหม่มานะครับ นี่ครับ Lucky Block ใหม่ที่ผมถือเลยนะครับ อันนี้ก็คือซูชิเพื่อนใหม่คนตัวแทนใหม่ที่มาจะมาเล่นนะครับ แต่ดากอนเขาก็ไม่ได้มาเล่นเลยครับไอซูชิเอาเร็วๆหน่อย โอเค
ไม่เปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป็นโหมดปลอมมาดิ
ทำไมเหรอ
ไม่อยากเล่นโหมดนี้
ไม่โหมดปลอมมันเล่นไม่ได้ มันต้องเล่นโหมดจริง มันถึงจะเปิดได้อย่างเดียวชิ
แล้วเดี๋ยวโอเคโอเค โอเคเปลี่ยนป๊อปป๊อป
เองจะเอาอะไรเองห้ามขี้โกงนะ
ป๊อปโอเคมา อันไหนของเขาเนี่ย อันนี้ใช่ไหม
โอ้ยทำไมของเองเป็นบล็อกนี้โอเคเขาเปิดก่อนนะ เขาจะไม่เสียเวลา
ของเองก็เป็นบล็อกดินเขาเห็นแล้ว
อุ้ยมาถึงเขาก็ได้ iron แล้วอ่ะชิ
อุ้ย มาถึงก็ได้แอปเปิลทองแล้ว
เขาได้ iron แล้วก็ได้ดาบ โอเค วันนี้ก็เป็น lucky block ใหม่ของผมนั่นเองต้นซูชิอย่าลืมเก็บเพชรพวกอมนัตเพชรน้ำทองเนี่ยนะ
อืม
ทิ้ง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 
เก็บไว้ทำไมเนี่ย
เหมือนกัน เองก็ออกห่างๆจากของก็ได้นะชิอุ้ย damage 10
อะไรอ่ะ
ดาบ
ฟ้า
ทำไมมันทิ้งของไม่ได้สักทีเลยเนี่ย
โอ้
การกลายร่างของไซเรน
แล้วนึงขอ
ใช่ใช่ใช่
โหยทองทองทอง
ไหนก็ไหนดูหน่อย
ของเขา damage
มียาตรงนั้นด้วย
เนี่ยเหรอตัวลา
โหเองเปิดรัวจังเลยนะเนี่ย มาคนมันก็จะเปิด lucky block แบบ
อันนี้ไหม เนี่ย
วันนี้ก็เป็น mod ใหม่ของผมนะครับเห็นแอปเปิลทองผมลืมเก็บ
ใช่ใช่ใช่มีชุดเกราะ
โอ้ว้า
แอปเปิลทองเรามีแค่อันเดียวเอง โอเค ผมก็ไปเปิดแถวๆนี้ก่อนเลยนะครับ
เขาไม่มันยาเลยนะ
ผมเปิดเร็วๆนิดนึงนะครับ อุ้ยได้ชุดเกราะ ได้เพชรอีก ยังได้อะไรมั่งเหรอ
เปิดช้าๆก็ได้ไม่ต้องเร็วหรอก
โอเคเขาจะไม่ ใส่ชุด เรียบร้อย
น่าจะไปได้กองฟางเพชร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 
ได้ฟองน้ำ แอปเปิลทอง
โอ้โห
ได้อะไรเหรอ
damage บวกอะไรนะ
เขายังไม่ได้เพชรเยอะ
damage บวก8
เขา damage 10นะ
โอ้โห แล้วเขาก็ได้เพชรแล้ว
เอาไม้ไปแลกเอาไม้ไปแลกได้
อะไรนะทำไม
ไอ้นั้นน่ะที่เราบอกเฮ้ยเป็นปรับโหมดใช้ก่อนนะ
ไม้เหรอ
เอาไปแลกได้ไอ้ไม้นั้นน่ะ แลกที่เราชาวบ้านน่ะไอ้ villager อ่ะมันแลกได้
เดี๋ยวค่อยแลกดีเปิดให้เร็วๆก่อน
ไม่เปิดก่อนเดี๋ยวค่อยแลก
โอ้โหชุดเกราะเขาโหลดเยอะ
เฮ้ยแลก ยังวางเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้ก็จะเปิดเร็วๆนิดนึง ตก โอเคผมก็จะเปิดเลยนะครับ วิได้ไม้เอาไปแลกของได้ อุ๊ยดาบเขาได้ดาบแล้ว ขนแกะ
ดาบเลย
ดาบอีกแล้ว
ดาบเราหมดเรา
ไม่เก็บดาบดีกว่า
สุดยอด
ไหนดาบอยู่ไหนขอ
มีทองด้วย
หน่อย
มีเพชรด้วยแล้วก็ iron แล้วก็เพิ่มเติมเลเวลอาเซถ้าเซปาเลเวลเซจะแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม
โอ้
โอ้ของเต็มตัวเลยแป๊บนึงนะขอทิ้งก่อน
ทิ้งเหมือนกัน ทิ้ง
ชุดเรามีแล้ว
ก็ทิ้งไปทิ้ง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 
ปลายายไปเวลก่อนนะ
ทิ้ง
ยายไปเวลอ่ะ
ทิ้งทิ้ง
เรามีดาบมาเมดบอก10มีดีดาบแค่เดียวเอง
ที่ดาบ
โอเคเขาเหลือ ตอนนี้ก็เปิดเร็ว
อาเซทองนั่นน่ะ
อุ้ยดาบ
อาเซ อาเซทองยังมีอยู่นั่นนะ
ห้องเหรอ
น่ะทองตรงนี้
เกือบแล้วไง โอเค
เห็นแวบๆเนี่ย
โอ้โหเขาว่าเขา
ทำไมเราได้เพชรน้อยจังเลยอะชิ วันนี้เขาไม่ได้เยอะมากโอเคเขาเปิดกล่องสีเหลืองแล้ว อันนี้ผมก็ได้เปิดกล่องสีเหลืองแล้วนะครับ
โอ้โหแอปเปิลทองโคตรเยอะอะ
ตอนนี้
โอ้โห
ไม่เอา เดี๋ยว
ไอ้วางแผนกันหรอ
เขาไม่ได้วางแผน
ดูสิ อุ้ยทำไมเราได้เพชรน้อยมากเลยอะ
เอ็งวางแผนใช่ไหม
ไม่ ไอชิไอเชียว
ครั้งหน้าไง
เฮ้ยสอง
ทำไมเขาได้เพชรน้อยมากเลยอะ
ว้าว
ไอชีได้เพชรได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว9 2 อัน
เขาได้น้อยอะ
เออ
ทิ้งไปทิ้งไป
ชุดกากา
เสีย
โอ้โหแต่
ตอนนี้เขายังไม่มีหมวกเลยอะเขาต้อง
ทองดิ เอาเสีย
คราฟหมวก เขาจะหมดแล้วชิ
เสียทอง
เขาไม่ได้ห้ามเอาอันเล็ก
ต้องเอาประกอบกันอะ
กรอบกันไม่ได้
ค้างอะ
ไม่มันต้องมี8 อัน อ้าวฝนตกปรับก่อนนะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้แบบใกล้หมดแล้วนะครับวันนี้ก็เปิดไวมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมหมดแล้วครับ
เปิดช้าๆ
โอ้ทำไมเราได้เยอะจังเลยเนี่ย ทิ้งก่อน คือเขาจะบอกเขาไม่มีดาบโหดเองได้ดาบโหดไหมเนี่ย
เราหมวก8เอง โอ้โหเองชอบวางแผนกันจัง
ไม่ มันไม่ได้วางแผนมันพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ ไม่ได้วางแผน
เองเขาขอดูดาบหน่อยว่าเองมีดาบอะไรมั่ง
เชื่อก่อน แล้วเสร็จรู้ไหมล่ะว่าเราวางแผนเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไอชี้ขอดูดาบหน่อย
ไม่รู้ โหถ้าเซเป็นเพื่อนแล้วขนาดเนี้ย
อาเซมีดาบ อาเซมีดาบสีฟ้าไหม
อาเซน่าจะบอก
ไม่มี
เขามี
ซูชิตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ
อุ้ย ตีทีเดียวตาย
ดาบ
ทำไมเขาไม่มี
รีบเปิดเร็วอาเซ
รีบเปิดเลย
หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยเราสามารถแลกได้นี่หว่าไอ้ไม้นั้นอะเราสามารถแลก
เขาเชียร์ชิ
เคลียร์ชิ
ได้ขอแลกก่อนแล้วกัน
โอ้โหขอทิ้งของกันโคตรเยอะ
โอ้เองมีแต่ดาบสีฟ้าไม่มีดาบสีฟ้าใหญ่อันใหญ่เลยเหรอ
เฮ้ยครับก่อนครับก่อน
ไม่มีอ่ะมันเปิดไม่ได้เลย
ผมก็ไม่มี ครับไปหมดเลยจ้า
คิดเอง
แต่เราได้แค่24อ่ะทำไมมัน
ทำไมถึงอาเซ อันนี้คือตอนที่เราบอกนะ
นี่ขยะขยะ
จง
สมมตินะ ทำไมถึงอาเซแล้วแบบเล่นแบบโหมดลักกี้บอลแล้วก็เอาเพลงอะไร อะไรที่มันนานๆอ่ะ เอามาไว้ด้านหลังอ่ะแล้วก็พูดนิดนึงอ่ะเหมือนเปิดเสียงเพลงเอาไหม
ทำไมเหรอ
มันดูดีเนี่ยขนาดแล้วกับโต้
ที่เปิด
ยังปิดเสียงอีกโทรศัพท์นึงแล้วก็เอามาไว้ใต้โทรศัพท์มันเข้ากันมาก
ตอนนี้ครับผมก็ได้เปิดหมดแล้วครับ
แล้วก็เล่นไปด้วยอ่ะ แล้วก็พูดอ่ะเอาไหม
ทำไมเหรอ
ที่
อืม
นรก
เราบอกไหม
โหนี่เราแลกของไม่ได้
อันนี้หาโคตรยากเลย
เหลืออีกไม้แค่นั่นน่ะ
โอ้โหก็ต้องร้องเหอะ
ตอนนี้ผมก็รอซูชิอยู่นะครับ
ไม่เหมือนเลยสักนิดเดียวแต่ถ้าของจริงนี่เหมือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ใช่เหมือน
ซูชิหมดยัง
ในกล่องสุดท้าย
ใกล้หมดแล้ว โอเคหมด
เออ
แกหมดแล้วเหรอ
แล้ว
ครับสำหรับบ้านและร้านอาหารนะครับ
นึงนะอย่าเพิ่งนะยังไม่หมดนะ
ตรงนี้ฮาตาริเอสิโปรครับ
ฮามาละ
เอาต้องบอกดิ
ฮาตาละอากลับไป
ฮาตาริเอา
เอง
เฮ้ย
ต้อง
ได้ดาบ
กากนะเกาะกาก
เอาต้องมาบอกเลยเออครับสำหรับบ้านและร้านอาหารนะครับตรงนี้ฮาตาริเอสิโปรครับ
เฮ้ยเขามีดาบอันหนึ่งนี่หว่า
เดี๋ยวเราขอดูนี่
ก็ต้องบอกว่าอะไรนะสิ
อาหารขอกินก่อน
เฮ้ยอันนี้มันดาบเขานี่หว่าเขาลืมเก็บ
โอเคเราบอกเองก็ได้อะไรนะ ฮาตาริเอสิโปรครับขออีกที ฮาตาริเอสิโปรครับ
เฮ้ยเขามีหมวกแล้ว
ฮาตาริ ใช่ที่มันเป็นผลไม้หวานหวานแดงๆไหมนั่นมันแตงโม อ๋อ
ใส่หมวกก่อน
แตงโมที่มันเป็นสารที่มันเป็นกรดนั่นอามิโน
โอเคเรียบร้อย
อ๋อ
อ๋อ
คือมัน
วิของพอดีว่าของเยอะอะชิ
ที่เล่นภาพสมัยก่อนนั่นวิดีโออ๋อ
เขาขอทิ้งของกากแล้วเขาไม่แลกแล้วกว่า
เครื่องแต่งกายประจำชาติญี่ปุ่นนั่นกิโมโนและนี่อะไรนี่เอซิโปร
ของมันไม่พอ ชิหมดยัง
เหลือสองกล่องเหลือ
ยัง
อ๋อ
หนึ่งกล่อง
เดียไง
เองอย่าลืมเก็บไว้นะ
อ๋อ
เองไงเองเอาไปกองทำไมก็ไม่รู้
ดีไซน์เอสโปไม่สุดรำยังไม่หยุดยังไม่ใช่มายังน้ำทำไม่เย็นจากเจ้าพระยาทรัพย์นั่นกี่ครั้งก็ยังเหนือชั้นในปะฮะ
ตอนนี้ผมก็ได้รอซูชินานนะครับ นี่ตอนนี้เราหิวอาหาร
เยี่ยมนะคะตึ๊ดหา
ไอชิ กินแอปเปิ้ลเอ้ยมีแอปเปิ้ลในตัวนี่หว่า
ฮ่าที่เดี๋ยวดิได้ค่ะดิ
อี
แอปเปิลทอง
ใครแชทมา
เรียนว่า
แชทใหม่วะเนี่ย
เรียนอุณหภูมิอุณหภูมิอุณหภูมิ
ฮาฟิสอัม
ช่างมันโอเคผมขอ
โหเซสร้างทำไมเนี่ย
อย่าไปใส่กล่องก่อนนะครับ เขาใส่กล่องนี้นะชิ
ว้าว
โอ้ยแอปเปิลทองแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแอปเปิล
ว้าว ว้าว ว้าว
โอเค
ทอง
ว้าว
ไอไม่ดู
แอปเปิลทอง
ว้าว
นะเขาไม่สนใจนะเขาไม่บอกนะ
แอปเปิลทอง ไหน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 ใส่กล่องไหน
เขาจะใส่กล่องนี้ใส่กล่องนี้
เฮ้ยมีดาบเทพเหรอ
ว้าวว้าว
ไม่ใช่นี้ดาบ damage บวก6อันนี้ damage ไม่
เนี่ยดาบเทพบอกอันเนี้ย
ดาบ damage บวก10
ใช่ดาบเทพ เอาดาบ damage บวก10
วันนี้ผมไม่ได้เรียงที่เรียบร้อยนะครับมันเป็น mod ใหม่นะครับมันเพชรก็เป็นอย่างนี้นะครับ
มาเริ่มเลยเดี๋ยวเอง
ร้องเพลงนะ
เสร็จยัง เสร็จแล้วบอกเขาด้วย
ตรงไหนเนี่ยว้าไปนะ
NTP มาเลย
มันเหมือน ตรงไหน
เขาให้ NTP มาหาเขาก็ได้เขารู้
ก็ต้องไปรู้จักเพลงไง
อ๋อทีวี โอ้
เองที่เขาให้เอง TP มาหาเขาเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยออกไป ไปชิวๆ
เองใส่กล่องนี้เองใส่กล่องนี้ที่เขาเปิดอยู่อ่ะเองใส่กล่องนี้
อะโกโก้อะโอะยัก
เอาเฮ้ยเฮ้ยทิ้งของทำไมเนี่ย
เองใส่กล่องนี้เองใส่กล่องนี้
เอา มา
ชิปกับเบลมีสามีน้อง
อะไรหรอ
มันอยู่กับเองอะอยู่ปะไม่มี
คอในคอ มีแต่ก็ควายดีๆนะเด็กกันหมดน่ากินไปหมด
อ๋อแอปเปิล 15 อันใช่ไหม เนี่ย
เออ
โอเคเองใส่กล่องนี้ที่เขาเปิดอยู่
มาดิไหนอะใส่ไปหรอ
ไม่ใช่
ใส่อะไรอะ
ใส่พวกเพชรน่ะไม่ใช่ตรงนี้ที่เขาเปิดอยู่อ่ะ
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ย ก็ไหนที่เอก
เนี่ยเขาเปิดค้างอ้าซ่าเลยโอเค เองมีอะไรมั่ง เอา
เขาขอไปแลกเอนิมอลได้ปะ
มา เอมิลอนเองมีไม้เองมีไม้พอไม้ต้อง ไม้มันเลข3 3 4เนี่ยนะ3 2อ่ะเฮ้ยเขาให้ไม้เองไปแลกก็ได้ เขามีไม้
มา
แบบนี้ไม่ใจได้เลย
เพราะเองต้องไม้ให้เขาด้วยเพราะว่าเขาอุตส่าห์หาไม้มา
เปิดสัญญาณก็แล้วเชื่อมสัญญาณกับเน็ต
ไหน
เนี่ยเขามีไม้24 อัน
บ้านเราก็แล้ว
แล้วเดี๋ยวนะ
เอา
เออ
เดี๋ยวขอ
ขอบคุณ
เพลงเดี๋ยวขออธิบายให้เจนหาอยากให้รู้
3 30 มันเองเหลืออีก2อ่ะ
เอาไปตี
เปิดเพลงแล้วเจพูดอ่ะ
ไปเลย
ใช่ไหมนะ
ไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยเขาออกมานี่ไง
อ่ะมันต้องก็ดูได้นี่นะเดี๋ยวว่าต้องขอแบบหาเปิดเพลงแล้วกันนะ
โอ้ยยังไม่ได้
ได้แต่ซีก็รู้ว่ามันดูไม่ได้
ไม่ได้ก็ต้องช่างแล้วไม่ต้องแลกแล้วชี้ไม่ต้องแลก
นี่ขุดอันนี้
ไม่มีใครแลกได้ เอ็งอยากขุด
มา
มาต่อสู้โย
ไอ้อย่าเพิ่งนับเลยนะพองก่อน
ใครชนะ
อาเซ
เฮ้ยเขาชนะ ดู
เออจริงด้วยเซชนะ
ชัดเจนเลย
โอเคเองชนะ ขอจัดของกันดิ
จัดของ
เอาหมวกเทพมาดิ
มาเตรียมใส่หมวกเทพเองก็มีหมวกอยู่นะนี่
ผมขอใส่นี้
เออก็มีหมวกเทพเลย
มา
มาแล้ววิว9เลยอะเราอะ
เอาทิ้งของแม่
พร้อมแล้วไปเลย
ขอบคุณนะ
เขายังอยู่
เฮ้ยเขามีนี่อีกอันนึงอ่ะ
เหรอ
ใส่น้ำเพชรน้ำทองไปก่อน
เขาหยุดคลิปก่อนนะ
เออ
โอเคนะครับพร้อมแล้วครับดูซิพร้อมยังเขาขอเตรียมก่อนนะ
เฮ้ยอาเซ ชิมียาแบบไอ้นั่นเอ้ยอย่าพึ่งพร้อมแล้ว
1 7 9 4 3
อ้าวทำไมตีกันไม่ได้อ่ะ
1 1 1
อ้าวเฮ้ย เอ็งดูก่อนดิไปดูก่อน
ใช่แล้ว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 
โอเคนะครับการต่อสู้ของเราก็ไม่มีใครต่อสู้ใครได้นะครับมันบั๊กก็ไม่รู้ไม่แน่ใจผมแก้ก็ไม่ได้ด้วยครับน้องผมตีซูชิยังไม่ได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นคนชนะก็คือ เพราะฉะนั้นคนชนะก็คือ
แล้วซูชิก็ตีผมไม่ได้นะครับ
ไม่มี
ตอนนี้
ก็บอกว่าไม่มีไงอะไรเนี่ยเจ๊
ผมก็แบบ ต่อสู้กับซูชิยังไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ เอาชิลองตีเราดิ
งงเหรอ
เขายังตีชิไม่ได้เลยเห็นไหมทำไมคุณผู้ชมมันบั๊กนะครับตอนนี้ ตัวนี้ ดูผม ระเบิด ตอนนี้ก็ไม่มีใครชนะไม่มีใครได้เลยนะครับตอนนี้ซูชิต้องตี
ระเบิดเวลา ระ ระ
เดี๋ยวเราจะหยุดคลิปเดินนะครับ
ระ ระ
หนึ่ง
ระเบิดเวลา
ชี้พร้อมตียัง เอ็งเปิดกล่องเขาทำไม
เก็บพร้อม อ๋อไม่มีอะไร
ระ
มาตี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 
ไม่เข้าเหรอ เอ็งเอานี้มารวมไม่ได้ โอเคนะครับการต่อสู้ก็ไม่มี ไม่ตีกันไม่ได้นะครับ
ไม่มีใครชนะเลย
ตีกันไม่ได้เพราะมันบั๊กโอเคคลิปนี้จบก่อนนะครับบ๊ายบาย
ขุดแม่งเลยขุด ขุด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 